ช้างเงยหญ้าที่กรุงเทพนะครับ เปิดบริษัทเต็นท์ เต็นท์ <laughs> 可以拍照吗？李伯伯，可可以拍照吗？
啊，可以，
可以可以拍照吗？
可以，
可以，
可以，等下才拍。先上去吃饭，
好好，
ทานข้าวก่อนนะอาจารย์
嗯
เชื่อชื่อ เดี๋ยวอาจารย์เอากุญแจมานะ
啊
กุญแจถ้าเกิดอาจารย์เอากุญแจฝาก
อ๋อ
นะแต่กลางวันถ้าเกิดกลางคืนก็ฝากได้หมดฝากกุญแจแล้วแต่ อาจารย์ดีก็
ว่าจะสั่งแก้
ไม่ถ้าอาจารย์จะกลับก็อาจารย์ก็ เพราะผมบางทีก็ไม่อยู่บ้างอะไรแล้วอาจารย์ก็ฝากไว้ล็อกกุญแจดีๆแล้วก็ฝากไว้ปิดอะไรปิดให้เรียบร้อยปิดร้านเรียบร้อย
<laughs>
ไม่ต้องเกรงใจนะอาจารย์จะมาคนเดียวมากันได้หมด
啊，
ผมก็คนแถวนั้นแหละคนสีคนสีขอ
哦，
ลงที่นี่ถ้าเมื่อกี้ลงทางนี้มันมาปั๊บบ้านผมก่อน
很漂亮， <laughs>
แล้วมันเคยมาคืนมาหกสิบบาทยัง ครับคือแล้วคือแล้วครับ ครับครับผม อาจารย์เชิญครับอาจารย์
很漂亮，
ทานข้าวก่อนแล้วค่อยไป
很漂亮。
จริงๆว่าจะพาไป จะอยู่กี่วันเนี่ย
อ๋อพักคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้สัก รถไฟออกสามทุ่ม
อะไรจะไปรีบกลับอ่ะ มาแป๊บนึงนะมันจะคุ้มเหมือนมาแป๊บเดียว
มาส่งเด็กเท่านั้นเองอะค่ะ
เลยแล้วคืนนี้ไปรับเด็กไปส่งเด็ก
ใช่ค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ไปเดินไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ต่อ
เออแล้วนี่กะจะไปไหนต่อเนี่ย
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
เห็นว่าจะไปไหนไปจตุจักรเหรอ ถ้าจตุจักรนั่งรถหน้าบ้านไปได้เลย นั่งรถหน้าบ้านไปลงจตุจักร 哎，坐坐，别客气啊。
好的好的，谢谢你啊。
我刚才不能等有下车了。
好的，
坐坐，
好好好，
อาจารย์เชิญนั่งครับ
好的。
อาจารย์สอนนี่แหละสอนอะไรอ่ะ
สอน